อีกฟากฝั่งของทะเลมันจะมีอะไรก็ไม่รู้ละแต่อย่าทำเหมือนพี่คนนี้นะเวลผจญภัย40แล้วใช่กูทำได้ แล้วไงต่อ ไปมันแนะนำให้ไปกินข้าวกลางวันนะเกษียณ60ก็เหมือนกันอะไม่มีอะไรทำรอเนื้อเรื่องกับอีเวนต์ใหม่อย่างเดียวส่วนคนที่ดูเหมือนมีอะไรทำอะแม่งลงบ่อน artifact อย่างเดียว อะ มันจะวิ่งไประเบิดที่ไหนวะเนี่ยจะไม่แปลกใจเลยนะถ้าวิ่งไประเบิดบ่อปลานี่นะให้ดาบใหญ่กับมาวุยก้าแล้วนางก็ทำพังอีกแล้วใช่ไหม ใช่สร้างให้ผมหน่อยครับขอขัดห้าด้วยว้าวทำยังไงถึงจะได้ก้าวแบบนั้นน่ะทุกครั้งที่ฉันได้อาวุธ3ดาวฉันจะวิดพื้น1ครั้งโอ้คุณพระเจ้าช่วยกล้วยมาหำทอดคือมันเหนื่อยมากนะทุกๆ10โลเนี่ยมันมี3ดาวมาแน่ๆอยู่แล้วอะนั่นแค่ย่าให้ไวเลยให้ไวเลยคีจะไปก่อเรื่องอีกแล้วโอ้น้องคีน่ารักจะตายโหน้องไม่ทำอะไรแปลกๆหรอกมั้งเหลือแค่ไม่กี่สัปดาห์มิโฮโยก็จะให้รางวัลฉลองครบรอบแน่เลยเราจะบอกเขายังไงดีว่าเราไม่มีอ่ะคือถือว่าตอนนี้สมใจอยากไหมมันก็สมใจอยากแล้วแหละแต่ว่าผู้เล่นเกนชินส่วนมากเขาก็ไม่ลืมกันหรอกนะเอาล่ะถ้าพวกเราไปกันนั้นเราจะต้องไม่ให้ตัวตนของพวกเรานั้นถูกเปิดเผยโอเคไหมเอเธอร์ผู้ตามหาน้องสาวผู้บริหารอันดับ12ของฟาทุยแฮเบเจอร์เนี่ยเนียนสุดในเรื่องและไม่มีใครจับได้แน่นอนคนให้เสียงอเบโดภาษาอังกฤษนั้นเกิดที่เวียดนามโตที่ฝรั่งเศสและอาศัยอยู่ที่อเมริกามาเรียนที่ญี่ปุ่นและทำงานในเกมของจีนไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวสลับตัวแอมเบอร์อะไรมีศัตรูเหรอมาเยอะไหมฉันจะยิงให้หมดเลยอ่ะมาจุดไฟซะพอดีไม่อยากเอาเธอมาเดินโลกเนี่ยเอามาจุดไฟเฉยๆก็พอละสงสัยยังไม่มีเบนเด็ตมั้งช่วงแรกๆก็ใช้แอมเบอร์เนี่ยแหละคลีแห่งลูน่าพลอปัญญาของท่านเป็นเช่นไรช่วยกูก่อนไหมชีฉีกูกำลังจะจมแล้วเนี่ยสงสัยคีชวนชีฉีไประเบิดปลาแต่ตัวเองพลัดตกน้ำมั้งเนี่ยอุ๊ยอันนี้มันซัดมากเลยอะแต่ถ้าจำไม่ผิดที่มันอยู่ในเนื้อเรื่องหูเต่าปะใครก็ได้บอกกูทีคืออย่าว่าแต่128เลยตอนนี้256ก็ไม่น่าจะไหวละแค่แบบว่ามันยังพอมีที่ให้หายใจอยู่นะแต่อีกไม่นานคงตาม128ไปอ่ะคือมันไม่ใช่แค่เกนชินไงมันมีเกมอื่นของ HoYoverse อีกอ่ะโอ้ตายถึงมันจะมีให้ลบทรัพยากรก็เหอะแต่ว่ามันก็นะเกมใหม่ๆของเขาก็มาเรื่อยๆด้วยนะประเด็นอ่ะโหมดกลางวัน โหมดกลางคืนเผลอๆตอนมาเนี่ยแม่งใช้โมเดลเดียวกันแค่เปลี่ยนสีเฉยๆอ่ะแถมเปลี่ยนชุดให้ด้วยอ่ะโอ้โกบ้าในอีเวนต์ของโกบ้าเนี่ยน่ารักมากเลยนะอันนี้ใครตัดต่อให้น้องถือมีดวะเอาไว้ทำอาหารใช่ใช่อันนั้นคือที่เห็นในเกมอันนี้คือความรู้สึกหลังยิงนะฮะเอาจริงๆช่วงนี้การอยู่ก็น่าจะ damage ตกแล้วมั้งใช่ไหมมันก็ต้องมีตัว overcreep อยู่แล้วนี่จงหลีไม่ถือโมล่าโมนาไม่มีโมล่าส่วนพวก AR55 เนี่ยแม่งก็จนพออัพของจนหมดมันก็ไม่มีโมล่าเหมือนกันพลังเกษียณเนี่ยมันเอา XP มันเป็นตังค์ได้ใช่ไหมตังค์ของพวก AR60 อะมันจะเยอะนิดนึงคือไม่ใช่ว่าเราจะสามารถอัพได้ทุกตัวจริงไหมหรือว่าเพราะผมนั้นชอบอัพแต่ตัวใหม่ๆที่ผมเปิดได้หรือเปล่า เมื่อเพื่อนคุณจอยโลกมาแทนที่จะไปลงดันหา artifact แต่มันบอกว่าขอเวลาแป๊บนะตัวใหม่มาดอกไม้ไม่ครบแร่ไม่ครบขอหน่อยเด้อถึงเด็ก3คนนี้จะน่ารักแต่คนนึงเนี่ยมันจะให้คุณกินเหล้าเพื่อให้คุณเลิกเหล้ากับอีกคนนึงพาคุณไปเล่นระเบิดฉีฉีหนูถืออะไรอยู่ลูกอาจจะเป็นยาที่ไม่ได้มาตามใบสั่งพระนางลืมมั้งความคิดเห็นของเอเธอร์และทุกคนที่ไปอินาซึมะและไปเจอไอ้คู่เนี้ยไหนสักทีดิฮะเฮ้ยแต่มันมีคู่หนึ่งในงานเทศกาลของหลี่เย่เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะใช่แม่งก็น่าโดนมาพอกันอะเมื่อเกมของมิฮโยะมัน bug อะเอานี่ไป ของดีเนี่ยนะแล้วมันจะมีคอมเมนต์ประมาณว่าเอ้ยขอ1,600เลยได้ไหมคือโกโร่น้องก็เป็นหมามันก็น่ารักดีแต่มันก็ค่อนข้างถอดแบบมาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมหมายถึงมันน่ารักเหมือนกันไง เทวัตกับคลาสสอนออนไลน์ ปกติบ้านรวย นี่มันใช้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยโทรศัพท์ตก ตูมแล้วหูเต๋าหายไปไหนเนี่ย ภาพ art ในเกม Netflix Adaptation ใช่ นี่คือมีมคลาสสิกสำหรับอาหารฉุกเฉินยังไงล่ะ นี่คือสภาพผู้เล่นเมื่อเกมเซิร์ฟแตกเกมอื่นๆ โอ้พระเจ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ใน Genshin Impact โอ้ไม่เป็นไรครับ ปิดนานๆเลยครับ ยิ่งปิดนานยิ่งได้เพชรเยอะครับผม โอเค ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ